สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีเทคนิคง่ายๆ สำหรับการใส่ซิปกระเป๋าเด้อค่ะ ซิปกระเป๋า กระเป๋าเฮายังใช้งานดีอยู่แบบนี้จ้ะ ด้านนอกเขาใช้ดีอยู่ แต่ว่าซิปเขาชำรุดเด้อค่ะ ตรงนี้ค่ะ เวลารูดเวลาเฮ็ดหยังแล้วมันก็บ่สะดวกจ้ะ ก็คือมันชำรุดจะเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะ ก็หาอุปกรณ์จากกระเป๋าตัวอื่นที่บ่ได้ใช้งานเด้อค่ะ ก็ตัดออกจ้ะ แม่บุญหลายก็ตัดออกจากกระเป๋าใบนี้แล้ว เพราะว่าบ่ได้ใช้งานแล้วจ้ะ นี่จะเอาตัวนี้มาซ่อมจ้ะ นี่ค่ะ จะมาซ่อมกระเป๋าใบนี้ค่ะ กระเป๋าใบนี้ นี่แม่บุญหลายล้วงออกมาก็เลยเห็น ตามปกติแล้วเขาจะหลบอยู่ด้านในเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่ดึงออกมา เฮาก็จะบ่เห็นค่ะ เฮาก็ต้องล้วงดึง นี่จ้ะ มันจะหลบอยู่ด้านในค่ะ นี่ ปกติแล้วถ้าเฮาบ่คิดบ่หาก็จะบ่เห็นจ้ะ เพราะฉะนั้นก็ดึงล้วงออกมาค่ะ ล้วงออกมาเพื่อว่าจะซ่อมค่ะ เขาจะหลบอยู่ด้านในเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้จ้ะ นี่ค่ะ แม่บุญหลายก็จะซ่อมจ้ะ เพราะว่า นี่จ้ะ ซิปอีหยังก็ยังดีๆ อยู่จ้ะ ผิดแต่ว่าตรงนั้นเขาชำรุดจ้ะ นี่จ้ะ ก็หันมาทางด้านนี้ค่ะ นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ นี่ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ เอาเข้าในช่องจ้ะ จ้ะ ค่อยเอาเข้าทีละข้างค่ะ เอาเข้าไว้ อย่าเพิ่งดึงเข้าไปเลิกเด้อค่ะ เอาเข้าไปให้ทอๆ กันทั้งสองด้านเด้อค่ะ นี่จ้ะ เป็นลักษณะนี้จ้ะ เฮาก็จับประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ค่อยๆ เอามือดัน ดัน ดัน ดันขึ้นมาเบาๆ เด้อค่ะ ดัน ดันขึ้นมาค่ะ พอเขาเข้าได้ที่แล้วเด้อค่ะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ดัน ค่อยดันมาจ้ะ ดัน ดัน ดันจักหน่อย พอเขาได้ที่แล้วค่ะ เฮาก็ใส่สองมือหนีบ หนีบเข้าไปเพื่อว่าบ่ให้ซิปอ้าจ้ะ เวลาเรารูดก็จะได้รูดง่ายๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ นั่นจ้ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ซ่อมได้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เฮาก็เอาหลบมุมคืนเข้าไปค่ะ เอาไปแอบไว้หม่องเก่าเด้อค่ะ ในช่องหม่องเก่าจ้ะ ค่อยยัดเข้าไปค่ะ ตกแต่งให้ดีเหมือนเดิมค่ะ นี่จ้ะ เฮาก็ยัดคืนเข้าไปจ้ะ นี่ค่ะ แต่ง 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 แต่งจักหน่อยจ้ะ แต่ง แต่งให้สวยให้งามเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้ยังใช้ดีอยู่ค่ะ ก็เสียดายค่ะ ก็ซ่อมใส่เอง สวยค่ะ ซ่อมแล้วสวยจ้ะ ใช้งานได้จ้ะ รูดง่าย ม่อนคือเก่าค่ะ ชึบ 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 นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกใบหนึ่งแม่บุญหลายก็ซ่อมไปแล้ว เห็นว่าซ่อมได้ก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาเห็น หรือท่านที่ทราบแล้ว เคยเฮ็ดแล้วที่เข้ามาแวะชมแม่บุญหลายก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ